มา
อยากนอนตัก
หน้าตาเนี่ยอ่ะมา
อ่ะนอนตักเร็ว
เอาลงไป
อยากเป็นเด็กเหมือนแต่ก่อน
โอ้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 
อยากนอนตักพ่อ
โอ้ โอ้ยมีว้า ว้าโอ้ย
แม่พ่อไม่ให้เขานอนตักค่ะแม่แม่ดู
มันนอนพอดี
หมุนหัวตามโอ้ย จูอยากนอนตักพ่อ
ไม่ได้ ทิ้ง ดึงเชือกมาทิ้ง ว่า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 ไม่ได้ ดึงเชือกมา พันศอกอุ้ย พันศอกไม่ได้
ฟันศอกอ่ะ อ่ะนอนนอน อ่ะพ่อเอเอจูเร็ว เอเอจู อ่ะให้เขานอนกายหน่อย ดูเอาเอา
โอ้ย ยังไง
ให้พ่อใส่เสื้อก่อน
เอานอนนอนนอน
เอาเอา
ไม่ได้ครับ เราตักไม่ได้หรอก โอ้ย
เอาเอา
มา
อยากนอนตัก
หน้าตาเนี่ยอ่ะมา
อ่ะนอนตักเร็ว
เอานอนลงไป เอานอนตามผมมาเอานอนลงไป
อ่ะหาที่นอนก่อน
เอานอนลงก่อน เอานอนไป เออ บอกว่านอนตักพอนอนตักพอเอานอนลงนอนลงนอนลงไหม เอานอนลงนอนตักไปนอนตักนอนตักพอ เอานอนตักเร็ว
อ่ะ อ่ะนั่งลงอ่ะนั่งจะนั่งก็นั่ง
เอานั่งเอานั่งตัก เอานั่งลงสวยๆนั่งลงโอ้ยเอานั่งลงสวยๆนั่งลงสวยๆเอานั่งลง้สวยๆ
โอ ย อยากนอนตัก
เอานอนตักมา
ให้จูให้จูนอนตักหน่อยพ่อ
เอานอนตักเอานอนตักเร็ว
โอ้ยอยากเป็นเด็กเหมือนแต่ก่อน
โอ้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 
อยากนอนตักพ่อ
โอ้ย เอา
พ่อจูอยากนอนตัก
โอ้นอนอะไรล่ะมีโอ้ย โอ้ยโอ้ย
แม่พ่อไม่ให้เขานอนตักค่ะแม่แม่ดู
มันนอนพอดี
หมุนหัวตามโอ้ย
นอนพอดี
จูอยากนอนตักพ่อ
ขาดิ
พ่อให้จูนอนตักเอางอแงแล้ว จูอยากนอนตักนะ
โอ้
โอ้ย พ่อขาจะหักแล้วลูก
มาฮะดิโอ้ โอ้ย
พ่อให้จูนอนหน่อยอ่ะไปอีก <laughs> นั่งทับพ่อแล้ว พ่อ อ่ะเขาจะนั่งทับพ่อแล้ว
มันไม่เหมือนแต่ก่อนโอ้ย
จูจูไม่ใช่แต่ก่อนแล้วนะลูก
ไม่แต่ก่อนดิแต่ก่อน
อายเขานั่งหน่อย
โอ้ย
พ่อให้จูนั่งด้วยหน่อย
นั่ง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 
อ่ะอ่ะ อยากนั่งตักค่ะแม่แม่ จูตัวเล็กนิดเดียวเอง
เล็กจังเลยนะนี่โอ้ยขากับหัก
จูตัวเล็กนิดเดียว
นั่งลงนั่งลง
นี
อาทิตย์ดาว
่
นั่งสวยๆเออ
นะ
อ่า
โอ้ย อันนี้อะไร ได้อะไรกินกันน่ะ
ไม่กินหรอกคนลือละ
ได้อะไรกินกันน่ะพี่จู
คนลือไม่กินหรอก
<laughs> เอาเอา
อืม
เขาได้อะไรกินกันน่ะ
มีปีมีปีบังงอนมีปีบังงอนมีปีบังงอนละปีบังงอนละปีบังงอนละโอ้ยมันบ่ได้หรอกท่านนี่กินสองคนเนี่ยนี่มันบ่ได้หรอกเลยละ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 ไอ้เลยเอ้าโอ้ยเอานอนลงนอนลงเอานอนลงไปนอนลงไปเออนอนลงไปเออนอนเอ๊ะเอ๊ะ
อ่ะนาวเอเอเร็วนาวเอเอ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นาวเอเอเร็วลูก
เอ๊ะเร็วเอ๊ะเร็วเอานอนลงนอนลง
อ่ะนาวนั่งลง
เอานอนลงกับพี่เร็ว เอ๊ะเร็วเอ๊ะ
นาวเอเอ
จำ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 
จูกินกะละแมอะจู
โอ้ย
หนาวก็อยากกินด้วยอ่ะ ให้หนาวกินด้วย
เอาเอาเอา
อ่ะคนละนิดนึง
เอา
คนละนิดนึงก็ยังดี อ่ะ
นั่งมองกันตู้ฟ้า
นั่งแมะลงโหลดโซฟานั้นเดี๋ยวพี่จูนั่งพี่จูเป็นโซฟา
อืม
พี่จูต้องรีบลุกขึ้น
ขึ้นซะ เอ้ย เออ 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 จูไปจิ้ม ได้ไหมเออโอเค อ่ะ โอเคไม่ได้ ไม่ได้ ทิ้ง ได้เชือกมาทิ้ง ว่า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 ไม่ได้ เออทิ้ง ทิ้ง
เอาเอา
ไม่ได้ เด้งเชือกมา พันศอกอุ้ย ไม่ได้
ฟันศอกอ่ะ
เด้งมา
เด้งเชือกอีก
ทิ้งนะ
โอ้
ไม่ได้ ไม่ได้
ตีลังกาสิบตลบด้วย
ไม่ได้ ว่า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  ฮะ